สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเล่นบังคับวิทยุ ดอทคอม นะครับ คลิปนี้นะฮะเราส่งงาน hulna หนึ่งห้าเก้าสองนะฮะ M หนึ่ง L จากรหัสทางร้านเรานะครับ ให้กับคุณ มนตรีนะฮะ จากจังหวัดระยองนะครับนำ hulna หนึ่งห้าเก้าสองนะครับมาให้เราอัปเกรดตรงด้านหน้าท่านตรงนี้นะครับ ใส่ servo สามจุดนะครับ เพิ่มวงจรไฟให้ควบคุมได้ด้วยรีโมทนะครับ แล้วก็ควบคุมการปิดเปิดได้ด้วย เพื่อการประหยัดพลังงานนะครับ เล่นตอนคืนก็ได้นะฮะใส่ไฟ arm นะครับโอเค เรามาทดสอบกันเลยนะครับ นี่ครับรีโมทนะฮะเราติดสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับ ติดรอบคันด้วยนะครับ สติกเกอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ สติกเกอร์ที่เราใช้นะครับ เป็นชนิดเดียวกับที่ติดบนรถยนต์เลยนะครับ โอเค เปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เปิดสวิตช์แล้วนะฮะ ลูกค้าก็จะเห็นไฟนะครับ ที่ติดพร้อมใช้งานนะฮะที่ arm สองจุดนะครับ แล้วก็ที่ หลังคาตรงนี้นะครับ ทดสอบครับ ปิดเปิดไฟครับ ปิดเสียงครับ หมุนครับ ขอปิดเสียงก่อนนะครับ รุ่นนี้นะฮะลูกค้าสั่งมาอัพแบบ full เลยนะครับ ใส่เอวสามร้อยหกสิบองศาแบบไม่มี limit นะครับ จะลองเริ่มหมุนเลยนะครับ คันโยกขวาครับ รุ่นนี้นะฮะตามปกติแล้วนะครับ ถ้า ควบคุมการหมุนนี่นะฮะจะประมาณสามร้อยหกสิบองศาครึ่งก็คือหนึ่งรอบครึ่งนะครับ แต่ตัวนี้นะฮะ เราอัพระบบรุ่นใหม่เข้าไปของหนึ่งห้าเก้าสองโดยเฉพาะเลยนะครับ ให้หมุนได้ขนาดนี้นะฮะนี่เกินสองรอบแล้วนะครับ อ่าทีนี้เราจะหมุนคืนบ้างนะครับ ตัวนี้สามร้อยหกสิบองศาไม่มี limit เฟืองล็อกนะครับ ปกติแล้วเนี่ยฮะถ้าเกิดเอวมันล็อกนี่นะครับ มันจะดังดังอ่าดังเสียงแก๊กแก๊กนะครับ เราก็ต้องหมุนคืนนะฮะแต่รุ่นนี้นะครับ ลูกค้าสั่งเพิ่มนอกจากอัปเกรด servo แล้วนะครับ ยังใส่ ชุดเอวหมุนสามร้อยหกสิบองศาไม่มีจำกัดรุ่นใหม่ของหนึ่งห้าเก้าสองเลยนะครับ โอเคนะครับ ไฟปิดเปิดได้ปกตินะครับ ควบคุมการยกครับ ถอยหลังครับ ตัวนี้ควบคุมได้อิสระนะฮะทีนี้ผมจะหมุนแล้วก็ หมุนเอวนะครับสามร้อยหกสิบองศาโดยไม่มี limit นะฮะแล้วก็ควบคุมการเลี้ยวครับ อ่า ครับทุกอย่างทำงานได้สมบูรณ์นะครับขอบคุณลูกค้าใจดีนะฮะที่นำตัว แมคโคร หนึ่งห้าเก้าสอง นะฮะมาให้เราอัปเกรด สามร้อยหกสิบองศาไม่มี limit นะครับแล้วก็ servo สามจุดนะฮะ ทดสอบสินค้าก่อนส่งสมบูรณ์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ